แม้ว่าการเดินทางขึ้นภูกระดึงจะต้องเดินป่ายปีนในระยะทางถึง 9 กิโลเมตร แต่ก็เป็นแรงจูงใจให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยว ปรารถนาจะเป็นผู้พิชิตยอดภูกระดึงสักครั้งหนึ่งในชีวิต สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการจะพาทุกท่านไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และร่วมไขความลับของป่าไม้ในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูเขียวน้ำหนาว มีสภาพป่าที่มีความหลากหลาย มีการเปลี่ยนสีสันเข้าสู่ฤดูกาลใบไม้ร่วง จากป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณที่ไม่อาจพบได้บ่อยครั้งนักในประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นเขตร้อนชื้นของโลก และยังมีพันไม้ที่หายากอีกนานาชนิด นอกจากจะมีธรรมชาติและผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์สวยงามแล้ว ยังมีตำนานเล่าขานถึงเสียงเร้นลับจากธรรมชาติ ที่ดังออกมาจากยอดเขาแห่งนี้ อันเป็นที่มาของชื่อภูกระดึง แต่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปหาคำตอบพร้อมกันได้เลยค่ะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ
เส้นทางเดินขึ้นภูกระดึงข้างหน้า ไปถึงข้างบนบนยอดภูกระดึง ไกลรวม 9 กิโลเมตร ถึงจุดสูงสุด 1,288 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง อาจจะใช้เวลา 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง หรือทั้งวันก็ได้ หรือจะแวะพักเหนื่อยตามจุดพักต่างๆ 9 จุดก็สุดแต่นักเดินทางจะเห็นเหมาะควร จะเดินไปตามเส้นทางแล้วชมธรรมชาติสองข้างทางไปเป็นระยะระยะก็ได้ สุดแต่ธรรมชาติสองข้างทางจะสั่นกระดึงหรือกระดิ่งแห่งธรรมชาติของภูผา เชิญชวนให้แวะทักทาย ตำนานพื้นบ้านแต่โบราณเล่าลือกันมานานหลายชั่วอายุปู่ย่าตายายและลูกหลานว่า พรานป่าไล่ล่ากระทิงโทนขึ้นถึงยอดภูเขาลูกหนึ่ง ในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันเป็นเขตตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง มีคนเล่าลือกันถึงเสียงกระดึงบนยอดภู เสียงกระดึงหรือเสียงกระดิ่งนั้นดังดุจเสียงระฆังใบใหญ่ กว่านายพรานผู้นั้นจะตามกระทิงโทนไปถึงยอดภู คงจะใช้เวลานาน กว่าจะไปถึงยอดภูกว่าจะได้ยินเสียงกระดึงบนภูนั้น ซึ่งมีชื่อเรียกในทุกวันนี้ว่า ภูกระดึง บนยอดภูกระดึงต้องมีสิ่งอัศจรรย์แห่งภูผายิ่งไปกว่ากระทิงโทนของนายพรานเป็นแน่แท้ ต้นเดือนธันวาคม ป่าเต็งรังณจุดที่เรียกชื่อว่าซัมแฮก ใบไม้ในป่ากำลังเปลี่ยนสี เพื่อผลัดใบเข้าสู่ฤดูหนาว ช่วงต้นทางขึ้นสู่ภูกระดึงจากเชิงเขาล่างสุดที่บ้านสีฐานผ่านจุดซำแฮกและซำบอน ไปถึงซำกกกอกณจุดความสูง600เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง สองข้างทางคือป่าเต็งรัง กระจายทั่วพื้นที่สองข้างทางขึ้นไปจนถึงจุดซำบอน อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาวซึ่งมีป่าหลายประเภทอยู่ในกลุ่มป่าเดียวกัน เพราะความหลากหลายในสภาพพื้นที่ภูมิศาสตร์และสภาพอากาศ จึงมีป่าดงดิบปกคลุมตามเชิงเขา ป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณ ทุ่งหญ้าลานหินในป่าสนที่อยู่ระดับสูงถัดๆไป ป่าเต็งรังสองข้างทางเดินขึ้นภูกระดึงช่วงต้นบนพื้นที่สูง 200-600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ตั้งแต่จุดแรกณที่ทำการอุทยานไปปางปกคำ ซำแฮกซำบอนถึงซำกกกอก ไม้เด่นที่สุดคือไม้เต็งและไม้รังตามชื่อป่า พืชชั้นล่างมีพวกหญ้าเพก ขึ้นเป็นกอหนาแน่น แทรกด้วยไม้พุ่มและพืชล้มลุกชนิดอื่นๆ ป่าเต็งรังเป็นป่าโปร่งทนแล้งธาตุอาหารในดินไม่ต้องอุดมสมบูรณ์นักก็อยู่ได้ ในสภาพแล้งและดินหินกระจายทั่วพื้นล่างบนที่ลาดเชิงเขาและที่ลาดชัน ป่าเต็งรังเติบโตได้เป็นอย่างดี ป่าเต็งรังภูกระดึงมีเนื้อที่ประมาณ28ตารางกิโลเมตร จากเนื้อที่ทั้งหมดของอุทยานแห่งชาติภูกระดึง 348.12 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ1ใน12ส่วน หรือ 8% ของพื้นที่อุทยาน การที่เป็นป่าแล้งน้ำการเกิดไฟป่าบ่อยๆทำให้ป่าเต็งรังต้องปรับตัว เปลือกไม้จะหนาทนไฟป่าได้ดี และจะกันการคลายน้ำในหน้าหนาวอันเป็นเวลาผลัดใบทิ้ง ตัดโอกาสการคลายน้ำจากใบ เมื่อบรรดาใบไม้ที่เคยมีสีเขียวสดกลายเป็นสีเหลืองสด สีแดงสีทองในฤดูแล้งเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูหนาว เช่นเดียวกับป่าผสมผลัดใบหรือป่าเบญจพรรณ เพียงแต่ป่าเต็งรังจะสลัดใบทิ้งจนหมดต้น แต่ป่าเบญจพรรณจะผลัดใบออกไม่หมด ป่าเบญจพรรณภูกระดึงอยู่ต่อจากแนวป่าเต็งรังขึ้นไป จากซำกกกอก ผ่านซำกอซางถึงซำกกว่า อันเป็นที่ราบเชิงเขาและที่ลาดชันตามไหล่เขาสูง 600-900 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง และป่าเบญจพรรณนี่เองที่เป็นสังคมพืชหลักของภูกระดึง ครอบคลุมพื้นที่ 233 ตารางกิโลเมตร มากถึง 67% พันไม้ที่สำคัญมีไม้แดง ประดู่ป่า กระบก ตะแบกเลือด พืชชั้นล่างเป็นที่สังเกตได้ง่ายก็มีไผ่ หญ้า ไม้พุ่มไม้เถาและพืชล้มลุก ป่าเต็งรังเป็นป่าผลัดใบทั้งหมด และป่าเบญจพรรณเป็นป่าผสมผลัดใบ สังคมป่าทั้งสองนี้รวมกันเป็นพื้นที่ป่าผลัดใบณอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ถึง 75% เดือนธันวาคมและเดือนมกราคมจึงเป็นช่วงเวลาที่ป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณที่ภูกระดึง จะผันแปรสีสันเข้าสู่ความตระการตาของฤดูใบไม้ร่วง ที่ไม่อาจพบเห็นได้มากนักในประเทศไทย อันเป็นประเทศเขตร้อนชื้นของโลก แต่ที่ภูกระดึงมีให้ชมทุกปี ป่าประเภทไม่ผลัดใบที่ภูกระดึง มีป่าดิบและป่าสน ด้วยเหตุที่เป็นบนเขาสูงลักษณะดินและหินไม่อำนวย แม้จะมีน้ำหรือความชื้นอยู่มากแต่ก็ไม่มากเท่าป่าบนที่ต่ำหรือที่ราบ ไม่มีฝนตกตลอดปีเหมือนภาคใต้ภาคตะวันตกเฉียงใต้และภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทย ภูกระดึงจึงไม่มีป่าดิบประเภทป่าดิบชื้นมีแต่ป่าดิบแล้งและป่าดิบเขา เส้นทางจากซำกกไผ่ถึงซำกกโดน เป็นป่าดิบแล้ง เพราะดินลึกเก็บน้ำได้ดีพอสมควร แต่ก็ยังพบว่ามีไม้ผลัดใบขึ้นแซมผสมอยู่ด้วย ป่าดิบแล้งภูกระดึงมักจะอยู่ตามบริเวณฝั่งตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือ กับตะวันตกของอุทยาน ซึ่งมีทางน้ำลำธารผ่านหุบเขาสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่า ไม้ป่าจึงไม่จำเป็นต้องผลัดใบเพื่อเก็บน้ำไว้ในลำต้น ป่าดิบแล้งที่นี่จะอยู่บนที่เชิงเขาจนถึงที่สูงประมาณ900 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง แล้วก็ขึ้นมาถึงป่าดิบเขาที่ซำกกโดนและซำแคร่ ต่อด้วยโขดหินต่างๆ พื้นที่จะสูงชันมากขึ้นต่อไป จนก่อนจะถึงที่ราบบนยอดภูกระดึง ป่าดิบเขาไม่ผลัดใบ เรือนยอดชิดกันแน่นทึบ ปิดกั้นแสงอาทิตย์จนแทบจะไม่มีที่ให้แสงเล็ดลอดลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง อยู่ในช่วงความสูง 1,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ไม้ที่สำคัญมีต้นทะโล สน 3,000 ปี จำปีป่า ที่โดดเด่นริมทานกลางป่าดิบเขา คือต้นก่วมแดง หรือไฟเดือนห้า ราชินีสีเพลิงแห่งภูกระดึง สุดแต่จะเรียกชื่อกันไปตามความประทับใจ ก่วมแดงเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบตระกูลเมเปิล มีขนาดเล็กถึงขนาดกลางสูงได้ถึง 15 เมตร ใบรูปฝ่ามือมี 3 แฉก ยาว 5-15 เซนติเมตร ใบกลมปลายแหลมยาวขอบใบเรียบ แผ่นใบเกือบเกลี้ยง เส้นโคนใบ 3 เส้นดอกออกเป็นช่อเชิงหลั่น สั้นๆตามปลายกิ่ง ดอกขนาดเล็กมีทั้งดอกเพศผู้และดอกสมบูรณ์เพศในต้นเดียวกัน กลีบเลี้ยงสีแดงและกลีบดอกสีขาว มีจำนวนอย่างละ 5 กลีบ ก้านดอกยาว 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร เดินทางจากเชิงเขาเบื้องล่างขึ้นสู่ยอดเขาเป็นระยะทาง 5.5 กิโลเมตร ถึงยอดเขาหรือยอดบนสุดของภูกระดึง เป็นที่ราบ เรียกเป็นภาษาพื้นเมืองว่าหลังแป ฉับพลันป่าดิบเขาก็หายไป กลายเป็นป่าสนเขากระจายทั่วบริเวณ
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะเรื่องราวของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวที่รอให้เราได้ไปสัมผัสความงามของธรรมชาติอีกมากมายในครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสัตว์ป่านานาพันธุ์และพันธุ์พืชที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ